สวัสดีค่ะ พบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะ นี่ก็ประมาณ5 โมงกว่าๆนะคะ นี่ก็ เป็นทุ่งนาอยู่ที่ บ้านโนนสายนะคะตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ข้าวก็กำลังออกรวงนะคะ บางพื้นที่ก็ จะเกี่ยวได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าหน้าหนาวนะคะ ลมก็จะพัดเย็นๆค่ะ ตื่นเช้ามาตอนเช้าๆก็จะอากาศเย็นแล้วนะคะ ที่ศรีสะเกษค่ะ แสงอาทิตย์แสงสุดท้ายของวันนี้นะคะ สวยงามค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ